คุณแม่ตั้งครรภ์เคยได้ยินความเชื่อนี้ไหมคะ ดื่มน้ำมะพร้าวเยอะๆสิ ลูกจะได้ผิวขาว ผิวสวย ผิวใสเหมือนน้ำมะพร้าวเลย มินเชื่อว่าน่าจะเคยได้ยินกันมาทุกคนเลยใช่ไหมคะ เป็นคำแนะนำสุดคลาสสิกที่ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ Tobton Podcast นะคะ วันนี้จะมาชวนคุยในหัวข้อที่ได้ยินกันบ่อยมากๆ จนแทบจะเป็นเหมือนคัมภีร์ของคุณแม่ตั้งครรภ์ไปแล้ว นั่นก็คือเรื่องน้ำมะพร้าวกับผิวของลูกในท้อง ตกลงว่ามันช่วยให้ลูกผิวสวยได้จริง หรือเป็นแค่ความเชื่อกันแน่นะคะ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ขอตอบให้หายสงสัยตรงนี้เลยนะคะ ว่าความเชื่อที่ว่าการดื่มน้ำมะพร้าวจะทำให้ลูกมีผิวขาว หรือผิวสวยนั้น เป็นแค่ความเชื่อค่ะ ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิด มันเป็นแค่ความเชื่อที่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับเลยแม้แต่น้อยค่ะ แล้วอะไรล่ะที่กำหนดสีผิวของลูก คำตอบง่ายๆ และเป็นจริงที่สุดก็คือพันธุกรรมค่ะ สีผิวของเราเนี่ยถูกกำหนดโดยเม็ดสีที่ชื่อว่าเมลานิน ซึ่งถูกควบคุมโดยยีนที่เราได้รับมาจากคุณพ่อคุณแม่แบบครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่ามียีนเป็นร้อยๆตัวเลยนะคะ ที่ทำงานร่วมกันเพื่อกำหนดว่าผิวของลูกน้อยเราจะออกมาเป็นเฉดสีไหน ดังนั้นไม่ว่าคุณแม่จะดื่มน้ำมะพร้าว ดื่มน้ำเต้าหู้ หรือทานอาหารชนิดไหนก็ไม่สามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงรหัสพันธุกรรมที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่แรกได้ค่ะ ที่น่าสนใจคือ สีผิวของลูกน้อยจะยังไม่เริ่มพัฒนาจนกระทั่งเข้าสู่ไตรมาสที่สามของการตั้งครรภ์เลยนะคะ ก่อนหน้านั้นผิวของเขาจะยังบางและใสมากๆ จนกระทั่งช่วงท้ายๆของการตั้งครรภ์เนี่ยแหละค่ะ ที่เซลล์สร้างเม็ดสีจะเริ่มทำงาน และสีผิวจริงๆของลูกอาจจะยังไม่ชัดเจนจนกว่าจะคลอดออกมาแล้วเป็นปีด้วยซ้ำค่ะ อ้าว แล้วแบบนี้แปลว่าน้ำมะพร้าวไม่มีประโยชน์กับคนท้องเลยเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้ช่วยเรื่องสีผิวโดยตรง แต่น้ำมะพร้าวมีประโยชน์ดีๆกับคุณแม่ตั้งครรภ์เยอะมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือช่วยให้ร่างกายชุ่มชื้น เพราะในน้ำมะพร้าวมีส่วนประกอบเป็นน้ำบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เหมาะมากๆสำหรับคุณแม่ที่อาจจะดื่มน้ำเปล่าได้น้อยค่ะ นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุและอิเล็กโทรไลต์ที่จำเป็น อย่างโพแทสเซียม แมกนีเซียม ซึ่งช่วยลดอาการอ่อนเพลียและบรรเทาอาการตะคริวได้ดีมากๆค่ะ คุณแม่ท่านไหนที่มีอาการแพ้ท้อง คลื่นไส้ หรือท้องผูก น้ำมะพร้าวก็สามารถช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญ น้ำมะพร้าวยังเป็นเหมือนยาขับปัสสาวะอ่อนๆตามธรรมชาติ ช่วยลดความเสี่ยงการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในคนท้องค่ะ แต่ถึงจะมีประโยชน์ก็มีข้อแนะนำเล็กๆ น้อยๆ นะคะ ควรดื่มน้ำมะพร้าวสดๆ จากลูก ดีกว่าแบบกล่องหรือขวดที่อาจมีน้ำตาลสูง ดื่มในปริมาณที่พอดีพอดี สักวันละแก้วก็เพียงพอแล้วค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือ น้ำมะพร้าวไม่สามารถใช้ทดแทนน้ำเปล่าได้นะคะ ยังไงคุณแม่ก็ต้องดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอในแต่ละวันค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ ความเชื่อที่ว่าดื่มน้ำมะพร้าวแล้วลูกจะผิวขาว ผิวสวย เป็นเพียงตำนานที่เล่าต่อๆกันมา สิ่งที่กำหนดสีผิวของลูกน้อยคือพันธุกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ล้วนๆเลยค่ะ ดังนั้นแทนที่เราจะไปกังวลเรื่องสีผิวของลูก เรามาโฟกัสที่การดูแลสุขภาพโดยรวมของคุณแม่ให้แข็งแรง ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ พักผ่อนให้เพียงพอ และดื่มน้ำมะพร้าวเพื่อประโยชน์ดีๆ ต่อร่างกายของคุณแม่เองดีกว่าค่ะ เพราะนี่คือการมอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับลูกน้อยที่กำลังจะเกิดมา นั่นก็คือสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ของเขานั่นเองค่ะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังกันในวันนี้นะคะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณแม่แม่ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ จากเรา อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้นะครับ อี พี ต่อไปเราจะพาไป Tobton ในความรู้เรื่องไหน รอติดตามกันได้เลยครับ